รีวิวยาดมที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับผมมีทั้งหมด 8 กลิ่นนะครับผมกลิ่นแรกครับกลิ่น Red Bull เป็นแบบ 2 รูแบบนี้นะครับมา กลิ่น Red Bull คือทำถึงมากนะครับใครที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆนะครับกลิ่น Red Bull คือสดชื่นแน่นอนโหตัวนี้ใครสายรักกาแฟนะครับตัวนี้กลิ่น coffee นะครับผมเวลาดมนะครับแหย่เข้าไปเลยนะครับผม โอ้ตัวนี้เป็นกลิ่นเอสเปรสโซ่อ่อนๆคือหอมมากไม่แปลกใจเลยทำไมถึงดังตัวนี้ตัวที่3นะครับผมกลิ่นโรสแมรี่นะครับ กลิ่นโรสแมรี่หอมมีความเป็นแบบโรสแมรี่อ่อนๆเย็นสดชื่นตัวนี้ก็ใช้ได้ตัวนี้ blackcurrant นะครับเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับเดี๋ยวเรามาลองกัน มีความเปรี้ยวๆหอมๆแบบนุ่มๆนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ตัวนี้กลิ่นเลมอนมาลองกันกลิ่นเลมอน เลมอนเลมอนเลยนะครับผมใครที่เคยใช้น้ำยาล้างจานกลิ่นเลมอนกลิ่นคล้ายๆแบบนั้นเลยหอมใช้ได้ตัวนี้พีชอูหลงตัวนี้ผมใช้อยู่เดี๋ยวเรามาลองดมให้ดู ตัวนี้เยี่ยมนะครับมีความกลิ่นหอมชาแล้วก็กลิ่นพีชตัวนี้กลิ่น